ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยผมเอง AT clover นะครับผมนะ วันนี้ก็จะมาสอนทำในส่วนของคฑา อะไรวะ โอเค สรุปคือวันนี้ผมจะมาสอนหาคฑา Frieren นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทำนะแต่ว่าผมจะมาทำพร้อมๆกับคนดูนะครับผม ก็วิธีทำคฑา Frieren นะครับผมอย่างแรกเลยให้เราไปที่เกาะต้นไม้ก่อนนะครับ อยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมทุกคนไปเลยนะ ถึงตรงนี้นะครับผม ให้ทุกคน คุยกับบอส Frieren นะครับผม อ่ะพอเราคุยกับบอส Frieren เสร็จนะครับผมให้ทุกคนไปตีมอนทุกมอนนะครับผมที่มันมี quest ให้รับ quest นะโอเคเริ่มจากเกาะแรกเลยนะครับผมโอเคผมขออนุญาตตัดภาพไปทีละเกาะเลยนะครับ โอเคครับผมพอเรามาถึงที่เกาะแรกนะครับผมให้ทุกคนรับ quest ตีมอนก่อนเลยนะครับผมอ่ะตีมอนพวกนี้ไปเลยนะครับผมตีไปเลย ก็ตีไปประมาณนี้นะตีไปเลยนะครับ พอตีเสร็จนะมันก็จะเขียนว่า quest สำเร็จนะให้เรารับ quest ต่อเลยครับผมเกาะแรกก็จะมีบอสให้เราตีบอสไปเลยนะครับเราต้องรับย้ำนะครับเราต้องรับ quest ด้วยนะโอเค เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นว่าข้อความสีม่วงๆตรงหัวนะโอเคงั้นเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับผม ย้ำนะครับว่าให้ตีเกาะทุกเกาะที่มีให้รับ quest นะให้เราตีไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะเกาะลิงต่อเลยนะครับ โอเคครับผมพอเรา ทำ quest เกาะลิงเสร็จนะครับผมแล้วก็ไปตีเกาะต่อไปต่อเลยโอเคครับผมเกาะต่อไปก็คือเกาะหิมะนะครับผม ก็ตีไปเลยนะ โอเคพอตีเกาะหิมะเสร็จแล้วก็ไปเกาะต่อไปกันเลยอ่ะเรารับ quest กันก่อนเลยนะครับ ตีเสร็จปุ๊บอ่ะและเรากลับไปที่เกาะต้นไม้เลยครับที่คุยกับ Frieren นะครับอ๋อทุกคนครับผมลืมไปนะครับผมเราต้องตีเกาะนี้ด้วยนะ วันนี้นะครับ อ่ะแล้วเราก็กลับมาคุยกับ Frieren เลยนะครับ อ่ะพอเรากลับมาคุยกับ Frieren นะผม Frieren ก็จะอัญเชิญบอสออกมานะครับผมอ่ะแล้วเราไปที่เกาะ เกาะอะไรวะ มันเป็นเกาะ ประลองนะครับผมอ่ะให้ทุกคนไปที่เกาะประลองเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับผมพอเรามาถึงที่เกาะประลองก็จะเห็นFrieren นะครับผมที่เป็นร่าง ร่างดำๆอย่างนี้นะ อ่ะแล้วให้เราตีเลยนะครับผมตีจนกว่าจะตายเลยนะ อ่ะเห็นไหมครับผมพอเราตีมาแล้วนะครับผมมันจะมีโอกาส drop ในส่วนของ คัมภีร์นะครับผม คัมภีร์ก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะเนี่ยคัมภีร์นะครับ อ่ะ เราก็ได้คัมภีร์เป็นแบบนี้นะครับผมนี่คัมภีร์ โอเคพอเราได้คัมภีร์เสร็จแล้วนะครับผมนะให้ท่านผู้ชมนะครับผมไปหาในส่วนของ อะไรวะ mana stone นะครับผมนะซึ่ง mana stone เนี่ยหาได้จากบอสทุกตัวนะครับผมที่มีกล่อง drop นะครับผมนะ ในส่วนของบอส Frieren ก็มีโอกาสที่จะได้นะครับผมในส่วนของ mana stone นะครับผมนะ โอเคก็คือสรุปแล้วไอ้ mana stone เนี่ยหาได้จากบอสทุกตัวที่มีกล่อง drop แล้วก็บอส Frieren ก็มีโอกาสได้นะครับผมประมาณนี้โอเคและเรานะครับผมเตรียม ในส่วนของ mana stone มาประมาณ ไม่รู้ว่าต้องการ135หรือว่า150นะแต่ว่าผมเตรียมมาประมาณ150ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยผมเตรียมมาประมาณ150นะ ประมาณนี้นะครับผม บอสที่มีกล่องก็จะมีบอสที่ใช้ อย่างเช่นบอสโกโจที่ใช้เสกอะที่เกาะน้ำแข็งนะแล้วก็บอสที่เกิดตามปกตินะครับทุกๆ5 ถึง 10 นาทีนะตรงเนี้ย โจ V1 สุคุนะ V1 แล้วก็บอสนัสึนะครับเกิดอยู่ตรงนี้นะ ให้เราตีไปก็มีโอกาส drop mana stone นะเดี๋ยวผมจะตีดู นะครับเนี่ยมัน drop mana stone นะครับผมมานี้ โอเคพอเรามี mana stone ครบ150อันนะครับผมให้เราไปที่เกาะ ผมจะเรียกว่าเกาะอะไรดีเรียกว่าเกาะสีส้มแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสีส้มนะโอเคขออนุญาตไปที่เกาะนั้นสักครู่นะครับ ผมพอเรามาถึงที่เกาะนี้นะครับผมให้ทุกคนมาตรงหลังเกาะนะหลังเกาะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราไปตรงนี้นะ เราไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีให้คราฟนะครับผมในส่วนของกระทาลี Frieren นะครับผมนี่ ซึ่งไอที่เป็นลูก ได้พวก mana stone ที่มันเป็นแบบเป็นสีอ่ะให้ทุกคนมา craft ตรงนี้ครับผม มันบอกว่าต้องการเดี๋ยว bug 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 เอา bug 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 ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย what the fuck bug เฉย เอาไงดีวะ เอาเป็นว่านะครับผมก็คือ ทั้งหมดเนี่ยจะใช้อย่างทุกอย่างอย่างละ25นะครับผมนะ ให้เรากดซื้อไปเลย กดซื้อ ทุกอย่างนะครับ มันใช้หมดนี่ใช้อย่างละ25นะครับ กดไปเลย กดไปเลยอะ แล้วพอเรามีหมดทุกสีนะนี่ และให้เรามาคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม และให้ทุกคนกดตรงคฑานะครับผมนะ แล้วมันบอกว่าต้องการ อะไรวะ mana stone pink mana stone green แล้วก็ คัมภีร์แล้วก็ mana stone yellow แล้วก็ mana stone blue แล้วก็ mana stone red แล้วก็ mana stone ธรรมดาอีก10อันนะครับผมโอเค แล้วให้ทุกคนกดอะไรกดซื้อไปเลยนะครับผม แล้วก็ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็อยู่ในกระเป๋าเราเลยนะครับ เดี๋ยวกระเป๋าซอส เอา อยู่ไหนวะ อันไหนวะ อ๋อ นี่ไง <laughs> อ๋อ มันต้องกดใช้ก่อน โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผม โอเค และเรากดใช้ไปเลยนะครับผมนะ ใช้เลย นี่ แล้วก็อยู่ในช่องซอสของเราแล้วก็ใช้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดติดตามผมด้วย กดไลค์กูด้วย บ๊ายบาย